พื้นที่ปลูกสร้างบ้านนะครับ เราจะเน้นในเรื่องของดินเหนียว นะครับ ดินลูกรังนะครับ เอาไปถมชั้นล่างก่อนนะครับ ในส่วนของหน้าดินเราจะเอาไปกลบข้างบนอีกทีนึงนะครับ เพื่อจะเอาไว้ให้เจ้าของที่เนี่ย สามารถที่จะเพาะปลูก นะครับ ปลูกผักสวนครัวปลูกสร้างบ้านที่พักที่อยู่อาศัยได้นะครับ เวลาเราปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ต่างๆได้ดีนะครับ แต่ในส่วนของ ดินชั้นล่างนะครับ เราจะเอาไปถมข้างล่างก่อนนะครับ ทั้งนี้นะครับการขุดลึกของพื้นที่นะครับ จะไม่ได้ขึ้นอยู่กับรถขุดนะครับ ปัจจัยหลักเลยนะครับ จะขึ้นอยู่กับชั้นดินมากกว่านะครับ เมื่อเราขุดไปเจอหินดินดานเนี่ยรถขุดคันไหนก็ช่างก็ขุดไม่ลงนะครับ ถึงรถขุดคันนี้จะมีประสิทธิภาพในเรื่องของการขุดเจาะได้ลึกมาก หรือว่ากำลังในการขุดเจาะได้ดีนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะ ขุดชั้นหินได้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาชมงานขุดโคกหนองนาโมเดลพื้นที่ 12 ไร่นะครับ โคกหนองนาโมเดลตรงนี้นะครับ อยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่2นะครับ ที่เราทำการขุดนะครับ เมื่อวานเราทำการตีแบบนะครับ แล้วก็วางแผนการขุดนะครับ วันนี้ก็เริ่มทำการขุดเป็นวันแรกนะครับ ก็จะพามาชมนะครับ วิธีการขุดแล้วก็แนวทางในการออกแบบพื้นที่นะครับ จุดประสงค์ตรงนี้เป็นเช่นไรนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางของ การขุดออกแบบพื้นที่แปลงสวนแปลงเกษตรของพี่ๆได้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับที่รถขุดทำงานอยู่นะครับ ก็จะเป็นบ่อน้ำโมเดลพื้นที่ประมาณ1ไร่นะครับ ก็จะเริ่มทำการในส่วนการขุดบ่อน้ำชั้นแรกก่อนนะครับ ชั้นแรกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นชั้น ดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวผสมทรายนะครับ เราขุดลงมาอยู่ที่ประมาณ1.50 เมตรนะครับ เพื่อจะเปิดเป็นชั้นแรกก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นชั้นที่2นะครับ ชั้นที่2เดี๋ยวเราจะทำการฝังตัวลงไปอีกทีนึงนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เราขุดประมาณ1.50 เมตรแล้วจะเจอชั้นดินเหนียว ดินเหนียวคล้ายๆดินเหนียวแดงนะครับ ผสมลูกรังนะครับ ตัวนี้จะ สามารถที่จะทำชานทำตะพักนะครับ แล้วก็คงทนอยู่ได้นานนะครับ ไม่พังทลายง่ายนะครับ แต่ถ้าบางพื้นที่นะครับเป็นชั้นดินทราย ลึกๆนะครับ เราควรที่จะทำชานลงไปอีกประมาณสักเป็น2เมตรนะครับ แล้วก็ตัดชานนะครับ แต่พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ ดินเหนียวอยู่ตื้นนะครับ หน้าดินอยู่ไม่ลึกมากนะครับ ประมาณสัก30เซนลงมาก็จะเริ่มเป็นดินเหนียวลูกรังแล้วนะครับ ก็เราเปิดลงแค่1.50 เมตรพอนะครับ ก็ขุด3ชั้นนะครับ ชั้นละ1.50 เมตรโดยประมาณนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการขุดนะครับสำหรับพื้นที่ที่เจอดินเหนียวเร็วนะครับ แต่ถ้าเป็นดินทรายลึกนะครับ เราก็จะมีวิธีการขุดอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็เราจะขุดในส่วนของดินนะครับ เราเลียงไปทำคันล้อมที่ก่อนนะครับ ในส่วนของแกนกลางเนี่ย เราจะใช้วิธีการทอยโดยการใช้รถบรรทุกนะครับ เพราะว่า บ่อน้ำของเราเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่นะครับ แล้วก็ลึกนะครับ เราควรที่จะใช้วิธีการทอยดินนะครับ เพื่อจะเอาดินที่ไม่ใช่หน้าดินเนี่ยนะครับ เอาไปถมที่ปลูกสร้างบ้านนะครับ พื้นที่ปลูกสร้างบ้านนะครับ เราจะเน้นในเรื่องของดินเหนียว นะครับ ดินลูกรังนะครับ เอาไปถมชั้นล่างก่อนนะครับ ในส่วนของหน้าดินเราจะเอาไปกลบข้างบนอีกทีนึงนะครับ เพื่อจะเอาไว้ให้เจ้าของที่เนี่ย สามารถที่จะเพาะปลูก นะครับ ปลูกผักสวนครัวปลูกสร้างบ้านที่พักที่อยู่อาศัยได้นะครับ เวลาเราปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ต่างๆได้ดีนะครับ แต่ในส่วนของ ดินชั้นล่างนะครับ เราจะเอาไปถมข้างล่างก่อนนะครับ ข้อดีของดินเหนียวนะครับ ก็คือมันจะไม่ยุบง่ายนะครับ ก็คือเราถมยังไงก็จะอยู่อย่างนั้นเลยนะครับ สังเกตได้เลยว่านะครับ ทางหลวงหรือว่าถนนลาดยางนะครับ เขาจะเอาดินชั้นล่างนะครับ พวกนี้นะครับ เอาไปทำถนนนะครับ เขาจะไม่เอาดินทรายหน้าดินไปทำถนนนะ เขาจะเอาดินพวกนี้ไปทำถนนนะครับ ก็เหมาะกับการทำพื้นที่พักอาศัยนะครับ ในส่วนหน้าดินเราก็ค่อยเอาไปถมทีหลังอีกทีนึงนะครับ เพื่อจะ เป็นพื้นที่เพาะปลูกนะครับ ข้อดีก็คือ พื้นที่พักอาศัยของเราเนี่ยจะไม่ยุบง่ายนะครับ อัดบดให้แน่นนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของดินเหนียวนะครับ ที่จะเอาไว้ปลูกสร้างบ้านนะครับ ที่พักที่อยู่อาศัยนะครับ เนี่ยนะครับ รถขุดของเรานะครับ จะเป็นรถขุด CAT 320 GC นะครับ จะเป็นรถขุดขนาดใหญ่นะครับ 320 นะครับ ก็สามารถที่จะขุดลึกจากระดับดินเดิมที่รถยืนอยู่เนี่ยนะครับ อยู่ที่ 6 เมตรเลยนะครับ แต่เมื่อเราฝังตัวลงอย่างนี้ลงไปนะครับ ก็สามารถที่จะขุดได้ถึงประมาณ 7-8 เมตรเลยนะครับ ทั้งนี้นะครับ การขุดลึกของพื้นที่นะครับ จะไม่ได้ขึ้นอยู่กับรถขุดนะครับ ปัจจัยหลักเลยนะครับ จะขึ้นอยู่กับชั้นดินมากกว่านะครับ เมื่อเราขุดไปเจอหินดินดานเนี่ย รถขุดคันไหนก็ช่างก็ขุดไม่ลงนะครับ ถึงรถขุดคันนี้จะมีประสิทธิภาพในเรื่องของการขุดเจาะได้ลึกมาก หรือว่ากำลังในการขุดเจาะได้ดีนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะ ขุดชั้นหินได้นะครับ เพราะว่าชั้นหินเนี่ยเป็นชั้นที่แข็งมากนะครับ ดินหินดินดานนะเขาเรียกว่าหินนะครับ แต่ถ้าเป็นชั้นดินแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะขุดลงไปได้สบายนะครับ ตอนนี้เราก็ยังไม่แน่ใจว่าจะขุดได้ไหมสัก 7-8 เมตรนะครับถ้าขุดได้เราก็จะขุดให้นะครับถ้าขุดไม่ได้ ได้แค่ไหนเราก็จะเอาแค่นั้นนะก็คือลักษณะว่า เดี๋ยวเราจะยืดหยุ่นตามความเหมาะสมของพื้นที่นะครับ ตรงนี้อาจจะขุดได้8 เมตรนะครับขยับไปอีก10 เมตรตรงนี้อาจจะไม่ได้นะครับเพราะว่าแต่ละที่นะครับภูมิพื้นที่แต่ละที่แตกต่างกันมากเลยนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับผม ก็สามารถที่จะนำไปสังเกตนะครับพื้นที่ของพี่ๆนะครับที่เป็นดินดานดินทรายดินเหนียวดินตับม้าดินตับเต่านะครับ ก็ลองสังเกตพื้นที่ข้างๆหรือว่าสังเกตจาก พื้นที่บ่อข้างเคียงนะครับหรือว่าถามคนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่นะครับว่า พื้นที่ของพี่ๆเนี่ยเป็นหินดินดานไหมนะครับ เป็น ดินเหนียวหรือดินทรายนะครับก็ต้องสังเกตตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าขุดทุกที่จะได้ลึกถึง 5 6 7 เมตรถึง10 เมตรทุกที่นะครับ แต่ถ้าเราอยากได้ลึกจริงๆอาจจะต้องใช้หัวเย็กนะครับผมว่าหัวเย็กเราก็จะมีต้นทุนในเรื่องของ การจ้างรถเย็กมาเย็กนะครับ บางทีก็เป็นต้นทุนที่ สิ้นเปลืองนะครับ ก็ควรที่จะปรับให้เข้ากับสภาพของพื้นที่นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็นช่างคมนะครับทีมขุดที่2นะครับก็ประจำอยู่ หนองบัวลำภูอุดรนะครับหรือว่าพี่ๆท่านไหนที่มี พื้นที่อยู่แถวนี้นะครับก็สามารถที่จะติดต่อได้นะครับเพราะว่าเครื่องจักรเรามาประจำการอยู่นี้แล้วก็สามารถที่จะย้ายลงหน้างานของพี่ๆได้ในราคาที่ ไม่แพงมากหรือว่าในราคาที่ย่อมเยาเพราะว่า จุดคุ้มทุนของเรานั้นมีแล้วนะครับก็คือการที่เราย้ายเครื่องจักรมาลง หน้างานประจำจังหวัดแล้วนะครับก็จะย้ายเครื่องจักรไม่ไกลนะครับ ก็จะไม่มีค่าขนย้ายนะครับ ครับผมก็จะพามาชมอีกมุมหนึ่งของการทำงานของเรานะครับ ตอนนี้นะครับรถขุดของเราก็ได้ทำการลอกชั้นแรกอยู่นะครับก็คือลอกในส่วนของชั้นหน้าดินนะครับมาทำคันล้อมที่นะครับ แล้วก็จัดทรงโมเดลของบ่อน้ำนะครับ การตีแบบของบ่อน้ำของเรานะครับเราจะใช้วิธีการ วัดนะครับแล้วก็ใช้วิธีการนำไม้มาปักนะครับโดยประมาณสัก100ต้นได้นะครับก็คือ100หลักเนี่ยนะครับเราก็จะปักรอบพื้นที่เลยนะครับ ระยะห่างของหลักของเราที่เราปักนะครับโดยประมาณสัก4เมตรถึง5เมตรนะครับปักเป็นทรงโมเดลนะครับแล้วก็ ใช้วิธีการ ใช้รถขุดเนี่ยนะครับวาด นะครับตามหลักที่เราเสียบไว้นะครับโดยการไม่ต้องโรยปูนขาวนะครับ ก็คืองานตรงนี้นะครับ เจ้าของที่นะครับไม่ได้ฟิก ว่าต้องเป๊ะ 100% นะครับ ก็ คือว่าเป็น เน้นในเรื่องของการทำเกษตรนะครับ ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวที่จะ มีโครงสร้างนะครับ เป๊ะแล้วก็ยืดหยุ่นไม่ได้นะครับ แต่ตรงนี้เราสามารถที่จะยืดหยุ่นได้ประมาณสัก 50 เซนหรือถึง 1 เมตร สามารถที่จะขุดเพิ่มหรือว่าลดลงได้นะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ แต่ส่วนมากก็จะขุดเพิ่มนะครับ ไม่มีลดนะครับ ก็คือยืดหยุ่นได้นะครับ เพราะว่ารถขุดเราเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ขุดทำการเกษตรพวกนี้จะดีนะครับ ก็คือยืดหยุ่นได้ในความเหมาะสมนะครับ แต่ถ้าเป็นงานแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร เช่นการขุดบ่อปลาวาฬนะครับ ขุดบ่อแล้วต้องนำในส่วนของโครงสร้างโรงเรือนนะครับศาลาริมน้ำมาก่อสร้างด้วย ตัวนั้นเราจะต้องเป๊ะนะครับ ต้องโรยปูนขาวนะครับ แต่ตัวนี้จะเน้นในเรื่องของการทำเกษตรนะครับ บ้านพัก ต่างอากาศนะครับ ก็คือสามารถที่จะยืดหยุ่นได้นะครับ ตามชั้นดิน ภูมิพื้นที่นะครับ อันนี้เราก็เลยใช้วิธีการปักไม้นะครับ แล้วก็ใช้ไมโครในการวาด แบบในพื้นที่แล้วก็ทำการขุดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโคกหนองนาโมเดลอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เดี๋ยวตอน งานคืบหน้าสัก 50% เดี๋ยวยังไงผมจะมาอัปเดตหน้างานให้พี่ๆได้รับชมนะครับในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจงานขุดก็สามารถที่จะ inbox มาสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมี QR Code Line นะครับแล้วเบอร์โทรศัพท์นะครับขึ้นมานะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณกับการติดตามรับชมนะครับ ผมสวัสดีครับ